ประทีปธรรมแห่งขุนเขา ณ พื้นที่อันทุรกันดารบนยอดดอย ที่ในช่วงฤดูฝนต้องเผชิญกับน้ำป่าไหลหลาก ฤดูหนาวอากาศหนาวเหน็บ ยามหน้าร้อนต้องเผชิญกับปัญหาไฟป่า เมื่อเจ็บไข้ไร้ซึ่งยาและเวชภัณฑ์มารักษา ทว่าท่ามกลางความไม่พร้อมและขาดแคลนเช่นนี้ ได้มีพุทธบุตรใจเพชรผู้ล้วนอุทิศตนสร้างบารมีอย่างต่อเนื่องกว่า สี่สิบสาม ปี เพื่อรักษาพระพุทธศาสนา ต่อสู้กับความไม่รู้ไม่เข้าใจ และนำพระธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปสู่ดวงใจของพี่น้องชาวไทยภูเขา ในนาม พระธรรมจาริก
ที่ไหนกรมประชาสงเคราะห์ ไปไม่ถึง พระธรรมจาริกเราจะต้องไปถึงให้ถึง ไม่มีหน่วยราชการไหนเข้าไปแล้วก็เข้าไป เอาพระไปปักหลัก
แนะนำให้ชาวเขา ได้ยึดถือเป็นหลักในการดำรงชีวิตประจำวัน ซึ่งจะทำให้สังคมเนี่ยมีความสงบ และก็ชุมชนเข้มแข็ง
ถ้าว่าถนนนี่ไม่มีเนี่ย งานอื่นนี่ อาจจะไปลำบากด้วย หน่วยงานอื่นนี่จะจะสำคัญไม่ไม่มากกว่าถนนผมว่าถนนนี่เป็นหัวใจหลักในยุคปัจจุบัน เลยคิดว่าจะหาวิธีใด ลองดูแรกๆก็ลองเอาจอบไปขุดดูก่อน ถ้าถ้ามีถนนแล้วเนี่ยการจาริกก็ดีชาวบ้านการเป็นอยู่จะดี การสัญจรไปมา จะดี
พระเดชพระคุณพระพิสารประชานุกูล หัวหน้าอาสมพระธรรมจาริกแม่สลิดหลวงอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก เป็นพระธรรมจาริกรูปหนึ่งที่อุทิศชีวิตเพื่อรักษาพระพุทธศาสนาให้กับพี่น้องชาวปาเกยอ หรือชาวกะเหรี่ยงมายาวนานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี ด้วยเพราะได้พบเห็นความยากลำบากในการดำรงชีวิต ที่เมื่อยามเจ็บป่วย ยากที่จะเดินทางเพื่อมารักษาอาการได้ ท่านจึงได้ดำเนินการชักชวนพี่น้องชาวไทยภูเขา ขุดถนนด้วยแรงคน โดยมีอุปกรณ์เพียงจอบและเสียม ไม่พึ่งพาเงินงบประมาณจากทางราชการ มีเพียงอาหารที่ท่านได้รับบริจาคจากสาธุชน เช่น ปลากระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เพื่อนำไปให้ชาวไทยภูเขาได้ประกอบเป็นอาหารในขณะขุดถนนเท่านั้น การขุดถนนได้เริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา ปัจจุบันรวมเส้นทางกว่าร้อยกิโลเมตร สามารถเชื่อมเส้นทางจากเขตอำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ถึงเขตอำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันกำลังขุดอยู่ คงเหลือเส้นทางอีกเพียงประมาณ สิบ กิโลเมตร
แต่เราอยู่พื้นที่นี้ก็จะว่าลำบากก็ลำบากแต่ว่าด้วย การเคยชินเคยอยู่ตามสภาพนี้ ชาวบ้านอยู่ได้แล้วก็อยู่ได้ชาวบ้านลำบากแล้วก็ลำบาก ก็อยู่พอๆกัน
บนดอยก็เป็นดอยหัวล้นหมดนะครับเพราะชาวบ้านก็ทำไร่เลื่อนลอย ครับตั้งแต่มีถนนก็เจ้าหน้าที่ก็ขึ้นไปถึงเจ้าหน้าที่อนุรักษ์เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ไปดูแล ชาวบ้านก็ทำไร่เลื่อนลอยก็น้อยลง
ช่วงหน้าฝนนี่คือว่า น้ำป่ามา ทัดสะพานมาผ่านลงไปครับได้งบจากพระอาจารย์เจ้าคุณนั่นแหละครับที่มาช่วยชาวบ้านให้ไม่ได้ให้ค่าแรงอะไรครับเพราะว่าก็ให้ค่าอาหารกลางวันที่เราทานกินด้วยการที่ให้พวกปลากระป๋องมามั่ง
ก็เมื่อก่อนก็ไม่มีถนนเดินเดินมันเฉยๆก็ข้อ รถยนต์เข้าไม่ได้ลูกเครื่องเข้าไม่ได้ลำบาก ที่ ไม่สบายเจ็บป่วยไปหาหมอเป็น อนามัยก็ไม่ได้ข้าวชาวปากกยอเนี่ยมันลาผ้าจานที่แม่สิริหลวงมาก
นอกจากดูแลการขุดถนนเพื่อประโยชน์ของพี่น้องชาวไทยภูเขาแล้ว หลวงพ่อท่านจะสั่งสอนอบรมชาวปาเกยอให้รู้จักการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา มั่นคงในพระรัตนตรัย กระทั่งในทุกๆเช้า จะพบเห็นภาพที่พี่น้องชาวปาเกยอ พร้อมใจกันใส่บาตรพระภิกษุสามเณรไม่ได้ขาด และในวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่จะถึงนี้ ท่านได้ชักชวนให้พี่น้องชาวปาเกยอ โดยเฉพาะเยาวชนเข้าร่วมสอบเวิลด์เปกอีกด้วย
ก็ว่าจะให้ประชาชนเนี่ยได้ แล้วก็เยาวชนได้ รู้หนังสือรู้ธรรมะ แล้วก็ได้อ่านได้สอบไปด้วยครับเพราะว่าเยาวชน เนี่ยว่าปัญหาครอบครัวในปัจจุบันเนี่ย ถ้าว่าไม่ได้ สอบหรือว่าไม่ได้อ่าน เพราะว่าได้อ่านหนังสือแล้วไม่ได้ไปปฏิบัติตาม ไม่ได้เกิดความกระตุ้น คือว่าอ่านไปแล้วก็ลืมไปถ้าสอบไปด้วย คล้ายๆกับว่าทบทวนเตือนสติไปด้วยเนี่ยเป็นโครงการที่ พระเดชพระเดชพระคุณ พระราช ภาวนาวิสูตรที่หลวงพ่อธรรมชโยได้ มีโครงการอย่างนี้ครับทำให้ประชาชน ได้สอบได้รู้ ความ หน้าที่ของพ่อแม่ลูกนะครับ
ในวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนยี่ของทุกปี ที่อาสมพระธรรมจาริกแห่งนี้ ได้จัดให้มีงานวันขึ้นปีใหม่ของพี่น้องชาวปาเกยอ ในทุกปีจะมีพี่น้องชาวปาเกยอมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อท่านจะจัดกิจกรรมบุญต่างๆให้พี่น้องชาวไทยภูเขา รวมทั้งจัดพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ
พุทธมามกะ ผู้รับเอา พระพุทธเจ้า เป็นของตน คือผู้นับถือ พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า เป็นที่พึ่งที่ระลึก
และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี้ พระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชโย ได้ถวายปัจจัยไทยธรรม อุปกรณ์กันหนาว ยาและเวชภัณฑ์ให้แก่พระธรรมจาริกที่ปฏิบัติหน้าที่ในเขตจังหวัดตากและจังหวัดใกล้เคียง แปดสิบ อาสม พร้อมทั้งคณะผู้แทนของหม่อมหลวงปริยดาดิศกุล ได้มอบพระพุทธรูปหน้าตักห้านิ้วให้แก่พี่น้องชาวเขา ห้าร้อย องค์ แก่ ห้าร้อย ครอบครัวนำไปบูชาที่บ้านเพื่อระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย พระเดชพระคุณพระพิสารประชานุกูล ท่านเป็นพุทธบุตรอีกรูปหนึ่ง ที่ได้รับชมรายการธรรมะจากจานดาวธรรมเป็นประจำ ในทุกๆวันท่านจะนำพระภิกษุสามเณรสวดมนต์ทำวัดพร้อมๆกับจานดาวธรรม และรับชมรายการโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา พร้อมทั้งแปลให้พระภิกษุสามเณรในวัดได้รับฟังด้วย
ซึ่งว่าถ้าตัวเองไม่มีไม่มีพระโครงการพระธรรมจาริก ไม่มีพระธรรมจาริกในไปเผยแผ่ในพุทธศาสนาบนพื้นที่สูงในหมู่บ้านชาวเขา ผมก็คงไม่มีโอกาส อย่างทุกวันนี้ ไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนหนังสือถึงระดับปริญญาตรี ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำงานรับใช้พระศาสนา ไม่มีโอกาส ที่จะทำตามความตั้งใจของตัวเองตั้งแต่ยังเด็กว่า อยากจะทำงานเพื่อสังคมเพื่อชุมชน
พระเดชพระคุณพระพิสารประชานุกูล ท่านได้อุทิศชีวิตทั้งชีวิตของท่านเพื่อรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่กับพี่น้องชาวไทยภูเขา ท่านจึงเป็นประดุจประทีปธรรมส่องนำทางสว่างในชีวิตบนยอดดอย เป็นศูนย์รวมใจของพี่น้องชาวไทยภูเขา ควรที่เราจะให้การสนับสนุนท่าน ให้สมดังวาทธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยที่ว่า พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว
สาธุ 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 ชื่นใจไหมจ๊ะ ชื่น เห็นไหม ใน หลายๆเรื่องที่ท่านทำ ตั้งแต่นำสร้างถนน นำมาเป็นพุทธมามกะ นำสิ่งดีๆไปให้กับ พี่น้องชาวปกยอ ทุกๆคน ผู้มีบุญทุกคน พี่น้องชาวไทยภูเขา แม้จะเหนื่อยยากลำบากแค่ไหนเห็นไหมเราเห็นด้วย ติดตามของเราเองแล้ว แม้เราไม่ได้ไปดูด้วยตัวของเรา เห็นไหม ถนนไม่ใช่ง่ายเลย จอบเสียม นี่ ก็แห้งใจเท่านั้นแหละ ทำไป ร้อยกว่ากิโลนี่ทำเป็นเล่นเลยแค่คิดเนี่ย <laughs> ยังไม่มีใครกล้าคิด ไอ้กล้าพูดหรือทำเนี่ยไม่ต้องพูดถึง แค่กล้าคิดที่จะทำถนนออกมาเชื่อม สองจังหวัด เพื่อให้พี่น้องชาวไทยภูเขาที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ได้เดินทางไปมาสะดวกในยามจำเป็น แล้วก็ ให้ ทางการทำให้ทางการเข้าไปนะ ไม่ใช่ทางการทำให้เข้าไป มันแปลกดีนะเนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่เรื่องธรรมดา และที่ซึ้งใจคือ นำผู้ที่ยังมีความเห็นไม่ถูกต้องมาให้เห็นถูกต้อง มาเป็นพุทธมามกะ เอาว่าชาวไทยพื้นราบยังไม่ทำอย่างนี้เลย ทั้งๆที่มีโอกาสดีๆที่จะทำ แต่เขาไม่ได้ทำ แต่ท่านอยู่ในสถานที่ถิ่นทุรกันดารท่านทำและทำได้ดีซะด้วย คือถ้าเราไม่ดึงมาเนี่ยมันก็จะมีบางสิ่งดึงไป นี่นะจ๊ะ ดึงไปสู่ความเห็นผิด ซึ่งอันตรายมากเลย พอพอมีความเห็นผิดความคิดก็ผิดคำพูดการกระทำก็ ลอยผิดตามไปด้วย มันไม่ถูกต้อง ซึ่งผลเนี่ยอันตรายสำหรับชีวิตทีเดียวแหละ ถ้าดึงกลับมาสู่ความเห็นถูกด้วยการเป็นพุทธมามกะ เพราะนั้นนี่เป็นสิ่งที่น่าชื่นใจรวมทั้ง เป็นศูนย์สอบเวิร์นเป็ก ระดับโลก ศูนย์แรก ของ ชาวไทยภูเขา เรียกว่า จะใช้คำว่าศูนย์แรกของโลกก็จะว่าได้นะ อย่างนี้เนี่ย เออ ที่อยู่ในป่าดงพงไพ่อย่างนี้ นี่ไม่ธรรมดานะ โซโลมอนว่าไง เออ นี่ คุณเปเล่ตะวันแห่งโซโลมอน เห็นไหมเจอพุทธบุตรแล้ว นี่สอบเวิร์นเป็ก เพื่อต้องการเอาความรู้ ในข้อสอบคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาทำให้ครอบครัวอบอุ่น นี่จ้ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอนุโมทนาสาธุการกับท่านมากเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนี่ ไอ้แค่นี้นี่เราจะไปร่วมบุญกับท่านไม่ได้เชียวหรือ นี่จ้ะ หนึ่งคันรถสิบล้อ ประกอบด้วยหนึ่งข้าวสารจำนวนห้าสิบกระสอบกระสอบละหนึ่งร้อยกิโลกรัมคิดเป็น ห้าพันกระสอบห้าพันกิโลกรัม สองปลากระป๋องจำนวนสี่สิบลังหนึ่งลังมีหนึ่งร้อยกระป๋องคิดเป็นสี่พันกระป๋อง สามบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวนสามร้อยลังในหนึ่งลังมีสามสิบห่อคิดเป็นเก้าพันห่อ สี่ผ้าห่มจำนวนห้าร้อยผืน โอ้ได้หลายอย่างห้าเกลือจำนวนห้าสิบกิโล หกปลาทูเค็มจำนวนห้าร้อยตัว เจ็ดจอบจำนวนสองร้อยด้าม แปดเสียมจำนวนห้าสิบด้าม เก้ายาสามัญประจำบ้านจำนวนหนึ่งร้อยชุด เก้าอย่างเลยหนึ่งคันรถ สิบล้อ นะจ๊ะไม่ใช่รถปิกอัพ คือเราเสียดาย ทางรถไฟไปไม่ถึง มาถึงก็เป็นโบกี้เลย อืมเราก็เอาสิบล้อไปก่อน ก็ไม่ทราบจะเข้าทางท่านได้ไหม แต่ไม่งั้นท่านก็ต้องเดินออกมารับอีกสิบกว่ากิโล นี่ที่จะเข้าไปเนี่ย วันใดที่ท่านสร้างสำเร็จนะเราจะไปทำสกู๊ปถ่ายทำมาเรื่อยๆเลยนะ เอาตั้งแต่เนี้ยพอเราเอารถสิบล้อไปถึงนี่นะ ว่าเรามีส่วนเสียบยอด เอ้ยไม่ใช่ต่อยอดต่อยอด ต่อให้ถึงจุดหมายปลายทาง เออของเราไม่ใช่เสียบยอด ต่อต่อยอดต่อยอดต่อให้สำเร็จเออ เราจะไปถ่ายทำอะไรเนี่ย ไอ้สิบกว่ากิโลเมตรนี่ของเราเออ เรามีส่วน นี่จ้ะ ถนนพุทธวิถีนี่เหลืออีกสิบกว่ากิโล เออ นี่ ถ้าไม่ถ้าขาดสิบกว่ากิโลนี้ อ่าไปไม่ได้เออแค่กิโลเดียวก็ไปไม่ได้แล้ว เราจะไปถ่ายทำสกู๊ปเลยเดี๋ยวมาออก ดี เอ็ม ซี ว่าข้าวสารปลากระป๋องบะหมี่ผ้าห่มเกลือปลาทูเค็มจอบเสียมยาสามัญประจำบ้าน ได้กลายเป็นพลังงานและสิ่งอำนวยความสะดวกให้พี่น้อง ชาวไทยภูเขาปากยอนี่ ได้ทำถนนหนทางได้สำเร็จและสิ่งดีๆเข้าไป เห็นไหมจ๊ะ จะเอาสิ่งนั้นมาถ่ายตามให้ดูเป็นพยานเลย นี่ ดังนั้น ครูผู้ใหญ่เริ่มต้นได้ สิบกว่าคันกัน แบ่งบุญให้กับนักเรียนอนุบาลฝันให้ฝันยาทั่วโลกทุกคนจ้า แปลว่าเหมาหมดนั่นแหละ แล้วก็นี้ก็แจกบุญแล้วเออใครจะเอาคนละกี่กระป๋องมา ตัวเล็กๆอย่าลืมนะลูกนะ วันนี้วันเด็กเก่งและดี ต้องสร้างบารมีกัน นี่มารับไปเลย นี่คนละผืนสองผืนคนละกิโลปลาทูเค็มเนี่ยโอ้โห อร่อยอร่อยทีเดียวเนี่ย นี่ นี่นะ เอามารับบุญกันไป นี่จ้า ท้ายนี้ก็ผมขอกราบขอบพระคุณพระเดชคุณหลวงพ่อแทนคณะพระธรรมจาริกทุกรูปครับเป็นอย่างยิ่งที่ได้เมตตาคณะพระธรรมจาริก กำลังใจที่ได้รับจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่หาได้ยากครับ คณะพระธรรมจาริกทุกรูปขอกราบขอบพระคุณและขออำนวยพรให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโอ้ต้องการมากเลย ตอนนี้ยังเจ็บขามันก็จะเดินไป ปรารถนาสิ่งไหนได้สมดังปรารถนาทุกประการ ขอให้พระเดชคุณหลวงพ่อเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาพปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการเทอญ
สา
สาธุโอ้เราจะปิดท้ายท่านได้อะไรดี อะไรดีจ้า จะปิดท้ายท่านได้อะไรดี อะไรจะเอาอะไรดีอ่ะปิดท้าย นักบุญขุนเขาอ่า
ฉันคือนักบุญขุนเขา ฉันเอาดอกอูนมาฝาก เป็นดอกไม้คนยากของฝากจากดวงใจ บ้านฉัน อยู่ยอดดอยฟ้าใส แสนเย็นเยียบจับใจ เป็นป่าเขาลำเนาไพร มีเมฆขาวราวปุย ฝ้าย รุ้งเลื่อมพรายดุจใหญ่ไหม มองละไม้ คล้ายเมืองแมนแดนสวรรค์ มีทิวสนสองใบ ต้องลมโบกพริ้วสวัย เป็นแหล่งต้นน้ำของไทย ให้คนไทยได้อาบดื่มกิน ถึงแม้จะยากไร้ แต่หัวใจมีธรรมล้ำค่า ยิ่งกว่าเพชรนินจินดา สุขุราอยู่ทุกวันคืน หากว่าท่านผู้ใด อยากมีใจใสไร้กังวล ขอเชิญพวกท่านทุกคน ได้มายนถิ่นทองของเรา ฉันคือนักบุญคุณเขา ฉันเอาดอกคูณมาฝาก เป็นดอกไม้คนยาก ของฝากจากดวงใจ เราคือนักบุญคุณเขา ยินดีต้อนรับเขา สู่แดนดินถิ่นธรรมอำไพ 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 สู่แดนดินถิ่นธรรมอำไพ
อืม เรื่องก็คงจะยังไม่จบหรอกเราจะต้องติดตามตอนต่อ ตอนที่เราได้นำไทยธรรมไปถวายท่าน และก็มีการสร้างถนน เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ภาพนั้นจะเป็นภาพที่เรานึกเมื่อไหร่เราจะปิติและภาคภูมิใจว่าเรามีส่วน ส่วนหนึ่งในการได้ร่วมบุญกับท่านสร้างถนนนี้พุทธวิถีนี้นะจ๊ะ